นะครับเราก็ต้องเป็นเกษตรกรอยู่แล้วเป็นลูกชาวไร่ชาวนาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าสมัยซุมื้อนี้ก็การทำไร่ทำนามันเฮ็ดมันทำง่าย
ครับ
ทำแป๊บเดียวก็เสร็จถ้าเราจะรอแต่การทำนาเพียงอย่างเดียว
ครับ
ก็เกรงว่าจะบ่พออยู่พอกินนะครับก็เป็นพืชเชิงเดียวถ้าสมมุติว่าปลูกตั้งแต่ถั่วฝักยาวอย่างเดียวเกิดถ้ามันล้นตลาด
ครับ
ถั่วฝักยาวก็ต้องล้นตลาดเขาก็ต้องได้บักเขือได้ถั่วลิสงได้ไอ้แตงกวาได้อะไรไปขายถ้า
ครับ
ถ้าถ้าบ่แม่นว่าสิไปร่ำรวยหรอกเนาะครับ
ครับ
ขอให้เฮาเฮ็ดไปแล้วมันมีความสุขข้อสำคัญก็คือกินอิ่มนอนอุ่นก็พอ
ครับ
นะครับทีนี้ก็บ่ได้หวังว่าว่าจะไปเฮ็ดร่ำรวยนะครับเฮ็ดแบบมีความสุขนะครับ
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับ กับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ วันนี้นะครับนัดนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ มาเที่ยวชมสวนไร่นาสวนผสมนะครับ อีกหนึ่งสวนนะครับ พิกัดวันนี้นะครับ นัดก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ มาอยู่ที่บ้านโพนหาดตำบลดงคลังน้อยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดแต่ก่อนจะไปชมคลิปสวยๆนัดนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นัดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นัดนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาไปเยี่ยมชมสวนสวยๆแบบนี้ที่ไหนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานัดก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ไปรู้จักนะครับ กับคุณพ่อเจ้าของสวนนะครับ ว่าท่านมีที่มาที่ไปในการทำสวนแบบผสมผสานแบบนี้ยังไง มีการจัดวางระบบแบบไหน ไม่ว่าระบบน้ำระบบการดูแลรักษาต่างๆ เดี๋ยวไปรู้จักกับคุณพ่อเจ้าของสวนว่าท่านมีแนวทางการคิดแบบไหนยังไงนะครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณพ่อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ขออนุญาตคุณพ่อแนะนำตัวเองหน่อยครับ ชื่อคุณพ่ออะไรครับ
กับผมเดชชัยพรหมพิลานะครับ
ครับ
อยู่บ้านโพนหาดหมู่สิบสองดงข้างน้อยร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ ครับ วันนี้นัดนะครับ ก็ต้องขอให้คุณพ่อพ่อวิชัยเนาะ
พ่อเดชชัยครับ
พ่อเดชชัยเนาะ
ครับ
ครับ พาเพื่อนๆนะครับ ศึกษาดูงานแล้วก็เรียนรู้ไปกับพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าพ่อมีแนวทางการคิดการปฏิบัติการวางแผนยังไงในการปลูกไรนาส่วนผสมเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ ไปกันเลยพ่อ
ครับเชิญครับ
ครับ อันดับแรกนี่พ่อเฮ็ดมาจากปีทำมาจากปีพ่อ
ทำมาแล้วก็แปดปีครับ
แปดปีแห่งการทำ
แปดปีแห่งการทำ
ไรนาส่วนผสม
ครับ
แบบนี้
ครับ
ขายแบบนี้
ครับขายแบบนี้ทุกมื้อ
ทุกมื้อ ครับ
ครับ
หยุดราชการไหม
<laughs> ไม่มีวันหยุดนะครับเกษตรกรไม่มีวันหยุดนะครับ
<laughs> ครับ เอาพ่อถึงมีแนวคิดการทำแบบนี้แล้วพ่อก่อนอื่นมีที่มาที่ไปยังไงแล้วพ่อ
คือจังใดนะครับเราก็ต้องเป็นเกษตรกรอยู่แล้วเป็นลูกชาวไร่ชาวนาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าสมัยซุมื้อนี้ก็การทำไร่ทำนามันเฮ็ดมันทำง่าย
ครับ
ทำแป๊บเดียวก็เสร็จถ้าเราจะรอแต่การทำนาเพียงอย่างเดียว
ครับ
ก็ เกรงว่าจะบ่พออยู่พอกินนะครับก็จึงว่าการทำงานนามันง่ายเรามาทำตัวนี้เป็นอาชีพเสริมนะครับก็อยู่ได้นะครับ
ครับ ครับ พ่อเฮ็ดมาจักปีแล้วครับแปดปีเนาะ
ครับแปดปีครับ
เอาก่อนหน้านี้พ่อทำอะไรมาก่อนมีอาชีพอะไรทำยังไงไหม
กะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ที่จริงก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังเพราะว่าเกิดมาก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาอยู่แล้วแหมครับตอนแต่อยู่กับเพิ่นกับพ่อแม่แต่ก่อนก็อยู่กับพ่อแม่
อาชีพเดิมก็ทำไร่ทำนานี่แหละ
ครับทำไร่ทำนาแต่ว่าแต่ก่อนพ่อแม่ก็พาทำไร่ทำนาก็ปลูกผักนิดนิดเดียวพอได้กิน ก็เลยพอดี ยุคนี้นะครับก็เป็นยุคข้าวยากหมากแพงนำแหน่จักหน่อยนะครับ
ครับ
เราก็ต้องช่วยเหลือ ตนเองนำพึ่งพาตนเองนะครับ
ช่วยเหลือเจ้าของว่างั้นเถอะ
ก็ ครับช่วยเหลือตัวเอง <laughs> ช่วยเหลือเจ้าของครับ
<laughs>
<laughs> นั่นแหละครับก็เลยได้มาเฮ็ดที่แรกก็เฮ็ดกินซื่อๆนั่นแหละครับเฮ็ดกินแบบธรรมดา
ครับ
บัดเฮ็ดไปเฮ็ดมา เดี๋ยวนี้ขายขายหลายกว่านะครับจะเป็นส่วนมากจะเน้นในการขาย
ครับ ครับ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็กินก็จะอยู่ประมาณจักห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ
ครับ
ครับ
พื้นที่ที่พ่อทำนี่มันมีจักไร่จักงานจักว่าพอ
ตัวนี้นี่ ถ้ารวมพื้นที่นาทั้งหมดจะเป็นสิบแปดไร่แล้วผมมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานเกษตรไอ้ผสมผสานเกษตร เกษตรเกษตรผสมผสานนะครับตอนนี้ตัวนี้ประมาณสามไร่รวมทั้ง ทั้งปลูกผักแล้วก็ทั้งบ่อนะครับจะอยู่ที่ประมาณสามไร่นะครับ
ครับ พื้นที่สามไร่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
คิดว่าเพียงพอกับการ ดูแลเราไหม
ก็เพียงพอครับเพียงพอเพราะว่าสามไร่เนี่ยมันก็ เราจะจัดการบริหารได้ครบนะครับ
เอาแรงงานที่นี่พ่อใช้แรงงานจากคนเหรอพ่อ
ก็ใช้แรงงาน มีลูกก็ มีเมียบางเทียถ้าถ้าบางเทียจังซี่ล่ะครับ
ครับ อืมอันนี้เป็นดงอะไรเลยเนี่ยพ่อที่เรากำลังเดินผ่ากลางอยู่เนี่ย
อ๋อ อันนี้จะเป็นแตงกวานะครับ
ครับ
เป็นเป็นแตงกวา
แตงกวาสายพันธุ์อะไรพ่อ
แตงกวาจะเป็นแตงกวาสายพันธุ์ ไอ ผมก็ลืมนะครับ <laughs> เพราะว่าซื้อมา
สายพันธุ์บ้านเรานี่แหละ
ครับสายพันธุ์บ้านเฮานี่ล่ะ
เอาดินที่นี่มันเป็นดินอะไรพ่อมันถึงได้ปลูกงามปันนี้
อ๋อตัวดินดินตัวนี้จะมันจะเป็นดินที่เฮาขุดขึ้นมาจากบ่อเด้ครับนี่
ดินก้นสระ
ครับดิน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 ที่ขุดขึ้นมาจากบ่อ
เอาคำว่าดินก้นสระมันบ่งามมันคืองามได้ป่านนี้แล้วพ่อ
มันอยู่กับอยู่เกี่ยวกับเฮาไอ้เข้าใจปรับปรุงปรับปรุงดินน้ำเฮาเฮาจะใส่ปุ๋ยหมักชีวภาพใส่น้ำหมักชีวภาพ แล้วก็ฟอสเฟตโดโลไมต์มาเฮาจะแกบดำเฮาจะต้องมา ต้องมาปรับสภาพซะก่อนนะครับ
ก็คืออยู่ที่การดูแลเราล้วนๆนะเนาะ
ครับ อยู่ที่การดูแลเนาะครับ
ครับ ระบบน้ำละพ่อ หลังจากดินจากอากาศระบบน้ำละพ่อพ่อใช้ระบบน้ำเป็นแบบไหนยังไงล่ะพ่อ
ระบบน้ำเนี่ยจะเป็นไดนะครับไดโวนะครับเป็นเป็นปั๊มปั๊มจุ่มนะครับเอิ้นไดโวหรือว่าปั๊มจุ่มนะครับ
ครับ ครับ ครับ
จะเดินแบบเต็ม แบบแบบซัวถึงแล้วก็เป็นต่อด้วยสายยางนะครับ
ดูด ดูดรถเอาเลย
ครับเป็นรูรถ
โอ้ อ้าวข้างหน้ามันเป็นดงอะไรนะล่ะพ่อที่มีผ้าสแลนคลุมน่ะ
อ๋อ ตัวนี้
อันนี้ก็คือพ่อก็ขายได้ทุกมื้อ
ครับขายได้สูงมือ ตัวนี้จะเป็น ผักชีจีนนะครับผักชีจีนหรือว่าชีไทย
เอาผักชีคือปลูกได้ละพ่อ
ช่วงนี้ ครับช่วงนี้จะ ราคาจะแพงเป็นพิเศษนะครับสำหรับผักคักตัวนี้เพราะว่ามันบ่คือหน้าหนาวตรงนี้หน้าฝน
ครับ ครับ
ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ก็ถือว่าเป็นเงินนะครับตัวนี้
ก็ถึงว่าอยู่นี่ว่าหน้าหนาวไอ้หน้าฝนชุกๆนี่พ่อคือปลูกได้ป่านนี้แหละเนี่ย
ครับ ครับก็ต้องดูแลเอาใจใส่จ
คัรับ
งซี่แหละครับ ดูแลเอาใจใส่แล้วก็เวลาทำแปลงก็ต้องทำเนิ่นๆ
ครับ
เวลาฝนตกมามันก็ต้องให้น้ำระบายออกได้เร็วที่สุด
อันนี้พ่อเพาะจากเบี้ยหรือว่าเพาะจากเม็ดยังไงล่ะพ่อเนี่ย
อ๋อตัวนี้เพาะจากเมล็ดครับ
จากเมล็ดใช่ไหม
ครับ ตัวนี้เพาะจากเมล็ด
เอาปัญหาตั้งแต่พ่อทำมาเนี่ยทำเกษตรผสมผสานเนี่ยพ่อเจอปัญหาอะไรมั้งไหม
ก็เจอปัญหาบางที ถ้าหน้าร้อนมันก็ต้องเจอเจอปัญหา ความร้อนแล้วก็ แล้วก็หน้าหน้าหน้าฝนบางทีก็เจอปัญหาอยู่จังจังผมปลูกตัวนี้เป็นเป็นผักกาดนี่ก็ก็เจอปัญหาด้วยนี่ตัวนี้ก็จะนาจะบ่ได้ผล
ครับ ครับ ครับ
ก็จะเป็น ผักกวางตุ้งนะครับบ่ได้นี่นี่คือปัญหา
ครับ ครับ
ผักแต่ละตัวบ่แม่นว่าสิปลูกได้ได้ตลอดปีนะครับ นี่ตัวนี้คือถ้าถ้าว่าเป็นหน้าหนาวปลูกบ่ได้ปลูก
อืม
ปลูกบ่ขึ้นนะครับ นี่ นี่ตั้งแปลงนี่
พ่อเคยมีแนวคิดอยากจะปลูกผ้าฤดูไหม
ก็ ก็มีความคิดอยู่ครับ ก็มีหลายหน่วยงานมาสัมภาษณ์อยู่ว่าอยากปลูกไอ้นอกฤดูพาฤดูก็คืออยู่ในโดมนั่นแหละ
ครับ
ที่อยู่ในโดมน่ะคือนอกฤดูได้ครับ
อื
ครับ
มก็คือมีเราก็ได้ลองดูแล้ว
ครับลองแล้ว
มันได้ผลไหมล่ะพ่อ
ครับได้ผลครับ
ได้ผลจริง
อ่าอยู่อยู่ในโดมน่ะได้ผล
ๆครับ
ครับ
เอามันมีข้อแตกต่างกันยังไงล่ะพ่อระหว่างในโดมกับนอกโดม
อ๋อครับถ้าถ้าสมมุติว่าหน้าฝน ถ้าหน้าฝนนี่แต่ว่าผักพวกนี้ มันจะ เวลาฝนตกมาแห้งๆอย่างสี่ดินมันจะความชื้นมันจะเกินไป
โอ
ความความชื้นมันจะมากเกินไปถ้าเป็นโดมนะฝนตกลงมาฝนจะบ่
้ ครับ
จะบ่ลงไปใส่ดินเนาะครับ
ในโดมเนี่ยเอาง่ายๆคือเราสามารถคุม
ครับ
คุมปริมาณความชื้นได้
ครับคุมปริมาณความชื้นได้
คุมอากาศได้
คุมอากาศได้คุมแมลงได้นะ
คุมแมลงได้มันคุมได้ทุกอย่าง
ครับ ครับ
มันตอบโจทย์
ครับ
แต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์เรื่องพื้นที่ใช่ไหมพ่อ
ครับ
มันได้พื้นที่น้อยเนาะ
มันน้อย
เอาพ่อคือมีแนวคิดอยากจะทำแบบนี้พ่อไปเอาแนวคิดอย่างนี้มายังไง
อ๋อแนวคิดจากแนวคิดตัวนี้ก็คือ ธรรมดาชุมชนโพนหาดเขาก็มีหน่วยงานเขามาสนับสนุนหลายไหมครับ
ครับ
ครับมาแนะนำมาให้ความรู้มาให้อหย่างต่างๆแนะแนวแล้วก็
แนะแนว
ว่าง่ายก็คือเป็น ไอ้ ซอยเหลือได้ดีนะครับหน่วยงานต่างๆหลายหน่วยงานนะครับขออนุญาตบ่บ่ขอเอ่ยสีหน่วยงานนะครับเดี๋ยวสิหลายพอ
ครับ ครับ ครับผม โอ้ งบประมาณละพ่อตอนพ่อทำเนี่ยพ่อใช้งบประมาณไล่ปันไหนหรือว่ามันยังไงพ่อ
ไอ้งบประมาณตัวนี้นะสำหรับบ่อเนาะบ่อที่ขุดนี่มันจะเป็นของพัฒนาที่ดินแต่เป็นเงินสมทบ
ครับ
บ่อละ สองพันห้าร้อย บาทแค่นั้นนึงเด้ครั้บบ่หลายเด้
โอ ก็คือบางบ้านก็มี
ครับ
อยู่ที่ว่าจะใช้ประโยชน์คุ้มหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ครับ ครับ <laughs>
ส่วนมากก็มีเกือบทุกหลังแหละพ่อเนาะ
แม่นครับ
ไอ้งบสองพันห้าเนี่ยเนาะ
มีครับแต่ว่ามันส่วนมากเนี่ยคนขุดขึ้นมาแล้วมันอาจจะ เป็นที่รกร้างซื่อๆก็มี
ส่วนมากจะล้างพ่อ
ครับ
<laughs> เป็นสระทิมแต่ว่าทีนี้พ่อเอามาใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่า
<laughs> ครับเด็กคุม
มันก็จะเกิดประโยชน์เนาะพ่อเนาะ
ครับจะเกิดประโยชน์นี่ตั้งหญ้านี่ ต้องต้องปลูกหญ้าตามริมตามริมที่ฟังก์ชันกันกันกันดินสไลด์กันพังน้ำจังซี่
ครับ เอามันมีประโยชน์ยังไงล่ะพ่อ
มีประโยชน์เฮาก็เอาต้องเอาให้ตั๊กแตน แต่ตั๊กแตนกินหมดเฮาก็ให้งัวจังซี่แหมครับ
โอ้พ่อก็เลี้ยงตั๊กแตนด้วย
เลี้ยงตั๊กแตนด้วยเลี้ยงงัวนำ
เลี้ยงงัวด้วยก็คือเอาได้ประโยชน์สองเด้งเลย
<laughs> ครับ ได้ประโยชน์สองเด้ง
กันดินพังด้วย
ครับกันดินพังกันดินสไลด์นำ
ครับ
ครับ
เอาจุดประสงค์หลักๆนี้พ่อเฮ็ดไว้ทำไมล่ะเนี่ยปลูกพืชผักพืชหญ้าเนี่ย
อ๋อ
หลักๆเลยเนี่ย เพื่ออะไร
หลักๆหญ้าเนี่ย
ผักที่เราปลูกเนี่ยแม่นทั้งเบิดเนี่ยแหละ
หรือทั้งหมดโอ้ <laughs> ก็ปลูกไว้ ทั้งกินเหลือกินก็ขายก็แค่นั้น
ครับ
อ่า
โอ้
ถ้า ถ้าคนเฮาอยู่ซื่อๆบางทีมันก็เมื่อย
ครับ
<laughs> มันต้องออกกำลังกายนำ
ประโยชน์ ประโยชน์นี่คือไว้กิน
ไว้กิน
เหลือขาย
เหลือขาย แบ่งปันนำ
ครับ
แบ่งปันชาวบ้าน
เอาอันนี้เป็นแปลงทั่วเหรอพ่อเอาทำไมพ่อปลูกทีละนิดทีละหน่อยอย่างนี้ล่ะพ่อคือไม่ปลูก เป็นเยอะๆไปเลยล่ะ
คือผสมผสานคือ ถ้าเป็นเป็นพืชเชิงเดียวถ้าสมมติว่าปลูกตั้งแต่ถั่วฝักยาวอย่างเดียวเกิดถ้ามันล้นตลาด
ครับ
ถั่วฝักยาวก็ต้องล้นตลาดเขาก็ต้องได้บักเขือได้ถั่วลิสงได้ไอ้แตงกวาได้อะไรไปขายถ้า
ครับ
ถ้าถ้าเราถ้าเราปลูก อย่างเดียวเยอะๆถือว่าเป็นพืชเชิงเดียว
ครับ
ราคาตกมันเสี่ยง
ครับ
<laughs> มันเสี่ยงนะครับก็เลยเห็นผสมผสาน
โอ้ ก็เลยเป็นสาเหตุว่า
ครับ
ปลูกเอาจ้อแอะแจ๊ะ
ครับ ทำไมต้องปลูกเอาเจ้าไอ้แก้นั่นแหละนั่นแหละสาเหตุนะครับเพราะว่า
ครับ <laughs>
<laughs> กันมันล้นตลาด
ครับ
ครับ
เอาหลังจากทำไปแล้วมันดีไหมล่ะพ่อ
<laughs> ดีครับ ดีสุดยอดเลย
มีรายได้
รายได้แล้วก็บ่อึดกินน้ำ
ทำแรกๆพ่อหวังไหมล่ะว่ามันจะเกิด ประโยชน์แบบนี้
ทำแรกๆก็ ก็บ่ก็ก็คิดมั่งบ่คิดมั่งเพราะว่าไปอบรมดู
ครับ
หน่วยงานเขามาดูไปอบรมดูก็เฮ็ดไปนำเฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ด แล้วก็มีงบประมาณเขามาซอยนำดูหลายนำก็เลยเฮ็ดไปมันก็ได้เลยค่อยมันไปนำ
ครับ ก่อนที่เขาจะมาช่วยเนี่ยแสดงว่าพ่อช่วยตัวเองมาก่อนแล้ว
ก็ช่วยตัวเองมาก่อนนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าบางทีมันอาจจะบ่ได้
ครับ
บ่ได้ผลที่คือมีพี่เลี้ยงเขามาครับ
ครับ ก็คือมันไม่รู้หลัก
ครับ
รู้ทางเนาะ
ครับ
ก็คือเราปลูกก็ปลูกอย่างเดียวขายก็ขายอย่างเดียวเนาะ
ยังบ่รู้ ครับ ยังบ่รู้วิธีวิธีจัดการบริหารแบบใดในแต่ละเดือนแต่ละปีในแต่ละฤดูกาลบ่รู้ว่าสิจัดการบริหารแบบใดทางหน่วยงานพวกไอ้กรมส่งเสริมกรมวิชาการเพิ่นก็มาสนับสนุนจังซี่ครับ
ครับ เอาแล้วของเนี่ยเวลาพ่อปลูกเยอะๆเนี่ยพ่อไปขายยังไงล่ะพ่อไปขายที่ไหน
อ๋อจะขายตามตลาดนัดครับตลาดนัด คือซุมื้อนี้ตลาดนัดมันจะมีซุมื้อเลยเด้
ครับ
มีทุกหมู่บ้านเลย จันทร์จันทร์ถึงอาทิตย์ ทุกมื้อเลยทุกมื้อนะครับแล้วแต่เฮาสิมีสินค้าแต่แต่เฮาปลูกบ่ทันครับ
ครับ ครับ โอ้แล้วปุ๋ยล่ะพ่อปุ๋ยที่พ่อพ่อใช้เนี่ยในการดูแลรักษานี้พ่อใช้เป็นปุ๋ยแบบไหน
เอ่อ ปุ๋ยพวกปุ๋ยนี่พวกปุ๋ยนี่ผมจะใส่เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพครับเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพที่หมักเองนะเลี้ยงงัวผมก็เลี้ยงเอง
ครับ ครับ
ถ้าจะได้ซื้อก็คงจะเป็นขี้ไก่
ครับ
ฟอสเฟตโดโลไมต์นะครับจะเป็นขี้งัวครับ กับน้ำหมักเนี่ยทำเองทั้งหมดนะครับ
ซื้อที่มันผลิตเองไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ครับ <laughs> แต่เป็นปุ๋ยเคมีก็นี่ใส่เยอะครับใส่นิดหน่อยแต่บ่ใส่หลาย
ครับ อนาคตนี่พ่อมีการวางแผนหรือว่าขยายไปยังไงไหมพ่อ
อนาคตก็มีการวางแผนอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้พ่อก็อายุหลายแล้วก็กำลังให้ให้ลูกมาอยู่นำ
ครับ
กำลังฝึกให้เขากำลังจะไปขายไปหยังไปนำ
ครับ
ให้เขาเป็นผู้ขายช่วงนี้
ค่อยๆเริ่มปลูกฝัง
แต่ก่อนเนี่ยมีแต่แม่ขายครับก็เลยสิปลูกฝังให้ลูกไว้ก่อน
ครับ
ครับ
ปัญหาในการ ทำเกษตรเนี่ยพ่อ พ่อคิดว่าปัญหาหลักๆเนี่ยที่เราเจอประจำเนี่ยมันเป็นอะไรพ่อ
เออ ที่เจอประจำ ที่เจอประจำกะ กะจึงคือจังผมว่านั่นล่ะคือจังผมกล่าวไว้ข้างต้นนั่นล่ะคือคือผักบางโตมันจะปลูกแต่ฤดูกาลนั้นมันปลูกบ่ได้จังซี่ไหมครับคือปัญหามันแต่เรื่องแรกกับกับอีกอย่างหนึ่งฤดูหนาวจังซี่
ครับ ครับ
มันจะมีปัญหาที่สุดคือมันขายบ่ได้
ครับ
<laughs> มันมันขายบ่ได้
ผมเอาผิดไปต้องถามว่าศัตรูศัตรูของพืชเนี่ย
เออ
ปัญหาของศัตรูของพืชเนี่ยมันเป็นอะไรหลักๆครับ
กับ ศัตรูของพืชนี่บ่ครับ ศัตรูของพืชนี่มันจะเป็นพวกแมลงรบกวนมากต่างๆอยู่มีอยู่
เอาพวกนั้นเราใช้วิธีการจัดการแบบไหนล่ะพ่อ
ผมจะเฮ็ดน้ำหมักชีวภาพไว้อยู่ในถังนั่นเด้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป
อ๋อก็ใช้น้ำหมักคือกัน
เดี๋ยวจังจังเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งนั่นล่ะอยู่อยู่อยู่ที่หม่องเขามาครับ
ครับ โอ้สามารถดูแลพืชได้ด้วยแล้วก็สามารถคุมแมลงได้ด้วย
ครับ ครับ คุมแมลงได้ เป็นเป็นสารไล่แมลง
ครับ
ถ้ามันรุนแรงถ้าถ้าเฮาจำเป็นเฮาก็ต้องใส่ใส่ไอ้ ใส่สารที่เคมีนิดหน่อยแต่ว่าต้องใส่ตามฉลาก
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าบ่แม่นว่า
อืม
ต้องใส่มั่วถุงมือบ่ได้นะครับเพราะว่า
แต่หลักๆก็คือไม่ค่อยได้ใช้อ่ะจะใช้แต่สารชีวภาพเนาะ
ก็บ่ค่อยได้ใช้คือ คือใส่สารชีวภาพไล่ไล่ไล่เอานะครับ
ครับ อืม ในสระนี้เราเลี้ยงปลาอะไรด้วยเนี่ยพ่อ
อ๋อสระนี่เป็นจะเป็น พวกปลานิลปลาตะเพียนปลาดุก แล้วก็ปลาธรรมชาติ
สระนี้มันขนาดกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่พ่อไปไปเบิ่งกัน
อ๋อกว้างเนี่ย
ครับ
กว้าง กว้างสิบกว้างสิบห้า
ครับ
ยาวยี่สิบสองครับ
ลึกละพ่อลึกจักเมตรละพ่อเนี่ย
ลึกสี่เมตรครับ
ลึกสี่เมตรดิน้ำมันพอใช้ไหม
พอครับ
พอใช้ทั้งปี
ครับทั้งปีเลย
เบิดปี
ครับ
โอ้มีสองลูกบ่พอ
สองลูก
อันนี้เราใช้งบประมาณเราเองหรือว่าเราใช้ไอ้งบสองพันห้าเนี่ยแหละนะพ่อเนาะ
ครับงบงบสองพันห้าครับ ตอนนี้งบสองพันห้า
อ๋อ บ่อนู้นปล่อยกุ้งบ่อนี้ปล่อยปลา
ครับบ่อนี้ปล่อยปลา แล้วเราใช้เวลาหน้าแล้งแล้วก็ใช้น้ำทั้งสองบ่อขึ้นรดผัก
ครับ โอ้ดีเนาะเอาเพราะว่าฝากแนวคิดถึงผู้ที่กำลังอยากสิเฮ็ดเกษตร
<laughs> อ่า
ฝากให้เพื่อนเนี่ยว่ามีแนวคิดแนวปฏิบัติแบบไหนยังไงพ่อ
เออครับก็ คือจังรัฐบาลเพิ่นว่านั่นล่ะครับให้ไอ้พึ่ง พึ่งพาตนเองเนาะ
ครับ
เฮ็ดจั่งใดก็บางเที่ยก็อายุหลายแล้วห้าสิบหกสิบบางเที่ยข้าราชการเพิ่นเพิ่นก็วางแผนไว้ของเพิ่นคือกันว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดแบบนี้แต่หลังเกษียณของเพิ่น บางคนเพิ่นก็ได้อายุสี่สิบห้าสิบ พวกข้าราชการที่สี่สิบห้าสิบเพิ่นก็มาเตรียมตัวของเพิ่นไว้แล้วจังซี่ก็มีแล้วก็แต่ว่าเกษตรกร
ครับ
จังผมจังซี่มันก็ได้เตรียมการไว้แล้วนะครับเตรียมการไว้เพราะว่าบางเที่ยถ้าเป็นเกษตรกร
ครับ
ถ้าเฮาไอ้ อยู่ซื่อๆหลายถ้ารอแต่เฮ็ดแต่นาจังซี่บางเที่ยก็ถ้าไป ขอความช่วยเหลือจากภาครัฐหลายก็เกรงว่า
ครับ
อย่าบ่ใครเหมาะสมปานใดนะครับก็ขอฝาก
อืมก็คือพึ่งพาตัวเองก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับต้องพึ่งพึ่งพาตนเองก่อนนะครับ
อืมเอาไปไปทางนู้นก็ได้พ่อเดินไปโลด
สร้างขึ้นไป
เอาฝากถึงกำลังใจผู้ที่กำลังอยากจะทำเกษตรเนี่ยพ่อ
ถึงกำลังใจเนาะครับ
ครับ
ก็คือ การทำเกษตรนี่มันก็บ่แม่นว่าสิไปร่ำรวยหรอกเนาะครับ
ครับ
ขอให้เฮาเฮ็ดไปแล้วมันมีความสุข ข้อสำคัญก็คือกินอิ่มนอนอุ่นก็พอ
ครับ
นะครับทีนี้ก็บ่ได้หวังว่า ว่าจะไปเฮ็ดร่ำรวยนะครับ เฮ็ดแบบมีความสุขนะครับ เขาเจ้าก็ถามอยู่ดอกว่า แล้วมาเฮ็ดจั่งซี้มันได้อิหยังก็บอกว่าได้ความสุขนะครับ
ครับ
ได้ความสุขได้ สุขภาพพลานามัยที่ดีนะครับ
ครับ
ก็ค่อยเฮ็ดไป
อืม โอเคครับผม
<laughs>
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ ที่ติดตามรับชมเกษตรฟาร์มยุคใหม่ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่านัดนะครับจะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาไปเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบไรนาส่วนผสม หรือว่าผสมผสานแบบนี้ที่ไหน ก็โปรดติดตามตอนต่อไปวันนี้นะครับ นัดกับคุณพ่อนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ